ดำเนินการเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับของชุมชน นะภายใต้ การมีโครงการอันเนื่องมาจากพระดำรินะครับโดยมีฟาร์มตัวอย่างเป็นแกนกลางในการ เข้าไปมีบทบาทนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ ทั้งชุมชนทั้งโรงเรียน นะครับและศาสนสถานนะครับให้ มีการเชื่อมต่อเชื่อมโยงนะครับโดยใช้ ความมั่นคงทางอาหารนะครับในเป็น นโยบายหรือเป็นยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนนะครับก็ต้อง ขอชื่นชม ในความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับ กับทุกท่านนะครับสาเหตุที่ ทำไมวันนี้เราต้องมาขับเคลื่อนในเรื่องเหล่านี้นะครับ เนื่องจากในปัจจุบันเราได้ ประสบปัญหา นะครับในหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคาม ในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นยาเสพติดหรือว่าภัยความไม่มั่นคงต่างๆนะครับซึ่งทำให้เกิดความแตกแยกในชุมชน นะครับในวันนี้โครงการ ศูนย์ประสานงานโครงการเนื่องมาจากพระดำริก็เลยมาขับเคลื่อนในเรื่องของแผนงานห้าปีนะครับซึ่ง จะต้องทำยังไงให้เกิด ความมั่นคงนะครับเกิด ประโยชน์สุขกับพี่น้องประชาชนได้นะครับก็คือการที่ เรา ตั้งยุทธศาสตร์ไว้ก็คือว่าในปีหกเก้าเนี่ยนะครับเราจะใช้พื้นที่ของฟาร์มตัวอย่างเนี่ย ทั้งสามสิบห้าฟาร์มใน สามจังหวัดกับสี่อำเภอนะครับให้เป็นนิคมเกษตรกรรมนะครับ โดยมีกุศโลบายในเรื่องของการ ปรับให้เป็นทุกพื้นที่นะของชุมชน ในสามจังหวัดและสี่อำเภอนะครับรวมถึงจังหวัดสงขลาเนี่ยให้เป็นท่องเที่ยวชุมชน เป็นท่องเที่ยวชุมชนได้อย่างไรครับทุกทุกที่ทุก ทุกชุมชนนะครับ ในพื้นที่ต้องมีมูลค่า นะครับการมีมูลค่าก็คือต้องมีการปูพื้นฐานด้านเกษตรกรรมนะครับเพื่อให้ ผลผลิตได้มาตรฐานก็คือเราจะทำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ในปีหกห้านะครับ งั้นในปีหกห้าเนี่ยเราก็จะขับเคลื่อนตั้งแต่ในเรื่องของการปูพื้นฐาน เกษตรอินทรีย์ นะครับโดยใช้กลไกของการ ขับเคลื่อนโดยการ กิจกรรมบวรหรือว่าบรมนะครับมีการเชื่อมโยงโดยมีโครงการโรงเรียน
คือมองหาของรอบๆที่มีอยู่ในพื้นที่ รู้จักนำมาใช้คือที่ฟาร์มเขาจะเน้นเรื่อง เอ่อเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ประโยชน์สุขกับพี่น้องประชาชนได้นะครับก็คือการที่ เรา ตั้งยุทธศาสตร์ไว้ก็คือว่าในปีหกเก้าเนี่ยนะครับเราจะใช้พื้นที่ของฟาร์มตัวอย่างเนี่ย ทั้งสามสิบห้าฟาร์มใน สามจังหวัดกับสี่อำเภอนะครับ